สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพอบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ สร้างเขานะครับวันนี้สร้าง ทีมงาน เจ๊จำปีนะครับ พี่โดมานอนเฝ้าอะไรพี่โด หืม เดี๋ยวพามาชมครับเมื่อวานนี้ หลังจากที่สร้างเพิ่นได้แกะ แบบคานเนาะครับ พี่น้องเบิ่งคานครับ ความหนาของคานนะครับ เนี่ย นี่ มือ พมือครับ หมู่บ้านก็เป็นระบบ ป้องกันปลวกนะครับ ต้องใส่ระบบคำว่าระบบป้องกันปลวกนะครับ มา ติดตั้งสายเนี่ย เพิ่นจะเดินสายไปแบบนี้นะครับ นี่ แล้วมันจะมีหัวสีส้มๆนี่ครับ เป็นหัวที่คอยปล่อย ปล่อยละออง น้ำยา กำจัดปลวกออกมานะครับ นี่เพิ่นสิวางท่อ สายยางไว้ เนี่ยทุกช่องนะครับ จะวางท่อไว้หมด ครบกำหนดเพิ่นก็จะมาใส่น้ำยาด้านหลังนะครับนั่นเพิ่นจะไว้ปล่อยท่อไว้ด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะ นำเครื่องพ่นน้ำยามา พ่นน้ำยานะครับ เหมือนบ้านหลังใหญ่ครับบ้านหลังใหญ่ก็มีนะครับ ระบบ ป้องกันปลวก นี่ ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้าน บ้านทุกหลังต้องมีระบบป้องกันปลวกนะครับ ถ้าเป็นทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ เมื่อคืนฝนตกครับนี่ หลังจากที่เพิ่นได้ แกะแบบแกะหยังแล้วนะครับ วางระบบ ป้องกันปลวกแล้ว เพิ่นก็มาปรับดิน สะขี้ดินไว้ครับนี่ แล้ววันนี้จะมี สร้างเพิ่นเข้ามานะครับ ตอนนี้มา สามคนกินข้าวรอ รอของนะครับรอของมาส่งของที่จะมาส่งก็คือ เป็น แผ่นพื้นนะครับ คำว่าแผ่นพื้นเป็นลักษณะใดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี รอติดตามครับ ว่า จะเป็นลักษณะไหนเข้ามาส่ง เนี่ย เป็นแผ่นพื้นนะครับ นี่ ด้านหลังจะมีสองล็อกนะครับ ล็อกหนึ่งจะเป็นห้องน้ำ อีกล็อกหนึ่งจะเป็นห้อง ครัว ถ้าเว้าถึงนะ นี่ก็ห้องเก็บของครับ นี่ ตามนี้ครับพี่น้อง เพิ่นก็คืบหน้าทุกมื้อแหละครับพี่น้องแต่ว่าอุปสรรค ตอนนี้ก็คือฝนนะครับ ถ้าฝนตกมันก็เฮ็ดงานได้บ่เต็มที่นะเวลาสิเฮ็ดเกี่ยวกับปูน ซีเมนต์นะครับ ก็ต้องบ่ให้มีฝนนะครับ เดี๋ยวฝนตกลงมาปูนบ่แห้งเกิดปัญหานะครับ นี่ รอแผ่นพื้นนะครับ เพิ่นจะปูลักษณะใด เสียแผ่นพื้นมาปูแบบใดมาเฮ็ดจังใดกะ รอติดตามนะครับเดี๋ยวบ่าวโทนกับทีมงานหลังบ้านป้านางและลุงเดียจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ เพราะว่า บ่าวโทนมีนัดกับปู ปูขลังนะครับ ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ เอฟ ซี นะครับมีนัดก่อนเที่ยงเดี๋ยวสิไปบรรจานนะครับ ไปบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนส่งให้ เอฟ ซี นำแล้วก็ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำนะครับ ที่ เพิ่นได้สั่งมานะครับส่งให้ เอฟ ซี นำนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะครับจะมีทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ รุ่นเก่าก็คือรุ่นที่ท่านหลวงปู่ปลุกเสกนะครับ ท่านหลวงปู่ปลุกเสกก็จะมี ที่ท่านหลวงปู่แล้วราคาหลักร้อยก็จะเป็นสีผึ้งนะครับ มีสีผึ้ง ที่ท่านหลวงปู่ปลุกเสกแล้วราคายังเป็นหลักร้อยอยู่นะครับ ทักหาเฟซบ่าวโทนครับ เสื้อสีแดงนะครับเฟซบ่าวโทน พิมพ์คำว่าบ่าวโทนครับเสื้อสีแดงแล้วผู้ติดตาม สองจุดเจ็ด หมื่นนะครับผู้ติดตาม สองจุดเจ็ด หมื่นจังสิเป็นเฟซแท้นะครับ แล้วก็ ส่วนเหรียญนะครับ ที่หลวงปู่หมุนปลุกเสกไว้นะนำบ่าวโทนเหลืออยู่สองเหรียญเองนะครับเหลือแค่สองเหรียญนะครับหมุนเงินหมุนทอง สิบแปดหนานะครับ ประคำสิบแปดเหรียญหนานะครับกับประคำสิบเก้าเม็ดนะครับราคาอยู่ที่ หลักหมื่นนะครับพี่น้องทักมาสอบถามนะครับเหลี่ยมทองพร้อมขึ้นข้อนะครับ เนี่ย ส่วนพระใหม่นะครับที่ทางวัดจัดสร้างที่เป็นเหรียญราคาตั้งแต่หลักสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยหลักพันก็มีนะครับทักมาสอบถามได้พี่น้องสิอยากได้แบบใดแบบเหรียญไปเหลี่ยมเองไปใส่กรอบเองหรือว่า อยากได้แบบ เหรียญพร้อมเหลี่ยมกันน้ำให้บ่าวโทนเหลี่ยมให้ค่อยส่งให้จังซี่นะครับก็มีค่าเหลี่ยมตามวัดเพิ่นจัดเหลี่ยมให้นะครับ ว่า พระวัดหนองคูนะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดกับพระรอดเมืองศรีนะครับที่ทางอาจารย์บุญหนุนได้จัดสร้าง ขึ้นนะครับบูชาองค์ละร้อยนะครับค่าจัดส่งครั้งละห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง องค์ละร้อยนะครับเงินรายได้ก็นำไป ไอ เป็นทุน สร้างกำแพงโบสถ์นะครับสร้างกำแพงโบสถ์ใหม่นะครับ ทางอาจารย์บุญหนุนได้ตั้งใจเฮ็ดแบบนั้นนะครับ ผู้ใดสนใจอยากบูชาไปติดรถหรือว่าขึ้นคอหรือว่าให้คนที่ฮัก ให้คนในครอบครัวหรือว่าจะให้ ขึ้นหิ้งบูชาพระบูชาขนาดหน้าตัก หนึ่งจุดห้า นิ้ว สาม นิ้ว ห้า นิ้ว เก้า นิ้วก็มีนะครับทักมาสอบถามได้นะครับพี่น้อง เฟซบ่าวโทนนะครับ ถ้าบ่มั่นใจนะครับก่อนโอนให้พี่น้อง เอฟ ซี โทรมาฟังเสียงหรือว่าทักโทรวิดีโอคอลมาเบิ่งหน้าก่อนนะครับ เฟซบ่าวโทนเสือสีแดงผู้ติดตาม สองจุดเจ็ด หมื่นนะครับตอนนี้ผู้ติดตาม สองจุดเจ็ด หมื่นนะครับ นี่รอครับสร้างมันกินข้าวเรียบร้อยครับ เหลือแต่สิไอของมาส่งนะครับจะเป็นแผ่นพื้นนะครับแล้วบ่าวโทนจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่าเป็นแบบใดลักษณะใดจังใดเพิ่นสิมาเฮ็ดอีหยังแบบใดมื้อนี้แล้วความคืบหน้าสิคืบหน้าไปได้ส่ำใดนะครับแต่ว่าเบิ่งพื้นฐานแล้วคือมาตรฐานอีหลีครับพี่น้องแน่นหนาถาวรมั่นคงแฮงนี่สุดยอดครับจวดจาดฟาดบึมนี่ผู้ใดสนใจกาแฟนะครับพี่น้องกินกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับบ่าวโทนกินแล้วดีจังค่อยบอกต่อนะครับเพราะว่าคนที่เพิ่นแนะนำบ่าวโทนมาเพิ่นก็ส่งมาให้บ่าวโทนลองก่อนนะครับบ่าวโทนจังค่อยได้สั่งซื้อนำเพิ่นนะครับหลังจากที่ลองไปบ่ถึงกล่องนะครับกล่องหนึ่งมีสิบสองซองนะครับบ่าวโทนเพิ่นแนะนำว่าให้บ่าวโทนกินมื้อละสองซองนะครับก็คือก่อนอาหารเช้ากับก่อนนอนแต่บ่าวโทนกินมื้อละซองนะครับแต่ว่าหลังจากที่กินมื้อละซองก็รู้สึกว่ามันดีนะครับก็เลยได้สั่งเพิ่นมาเพิ่มนะครับหลังจากที่สั่งเพิ่นเพิ่มก็มากินมื้อละสองซองเบิ่งนะครับบ่าวโทนกินมื้อละสองซองได้สองมื้อแล้วรู้สึกว่าโล่งแฮงครับพี่น้องยามมื้อเช้ามานี่โอ้ยเวลานั่งจังซี่มันบ่แน่นบ่แน่นในท้องนะครับมันโล่งแล้วก็ขับถ่ายดีอาการท้องอืดท้องเฟ้อบ่มีแล้วก็อาการกรดไหลย้อนหายนะครับถึงแม้ว่าสิกลับไปกินข้าวเหนียวหรือว่ากินเนื้อก็ตามนะครับอาการพวกนี้หายหมดเลยนะครับนี่คือบ่าวโทนที่เจอกับเจ้าของนะครับที่เจอกับตัวเองนะครับจังค่อยเว้าได้ว่ามันมันมีสรรพคุณแบบใดแต่ว่าในกล่องเพิ่นก็เขียนไว้ว่าน้ำตาลน้อยนะครับแล้วก็คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะบ่าวโทนช่วงนี้สั่งมาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับสั่งมาเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่สนใจได้ลองกินกันก็เลยนำมาจัดโปรโมชั่นนะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับช่วงนี้ทักมาสอบถามได้ครับส่วนคนที่สั่งไปก่อนหน้านี้นะครับทักมาหาบ่าวโทนอีกนะครับถ้าเกิดว่ากินแล้วรู้สึกดีขึ้นทักมาเดี๋ยวบ่าวโทนจะให้ราคาโปรโมชั่นนะครับอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สมีสักก่อนได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ